ที่สิ้นสุดแห่งกายคือสิ้นลมหายใจ ที่สิ้นสุดแห่งใจคือความไม่มีตัวเราของเรา คนเราอยู่กับธาตุสี่ เพราะไม่เห็นธาตุรู้จึงเป็นทุกข์ รู้อย่างเดียวไม่ต้องสุขไม่ต้องทุกข์ พวกเราก็มันก็ทุกข์เพราะธาตุสี่อยู่ทุกวันนี้หายใจเข่างับงับแงบแงบอยู่นี่ก็เอาธาตุเข่าเอาธาตุออก จักน้อยก็ลุกไปกินน้ำก็น้อยก็ไปเอาน้ำออก มื้อเศร้าขันสวยเนี่ยก็จะแม่นเพิ่นพานานบีบกระดิ่งกริงเทโนพะว่าอย่าเอาธาตุดินเข้าไป บุเดียวพอไปอังกันอยู่ห้องส้วมผุนบนเสียเอาออกบาดเนี่ย มันยากน้ำธาตุสี่อันนี้ ถ้าเห็นธาตุตัวรู้ตัวรู้ตัวรู้นั้นมันจะไม่ทุกข์หลวงปู่ท่านบอก ไฟภายในไม่อยู่ภายในไฟภายนอกไม่อยู่ภายนอกดับไป ท่านใช้ภาษา ง่ายๆจิตใจของคนเราเหมือนกับน้ำละวะ น้ำมันชอบไหลลงที่ต่ำถ้าคนสลาดเราพูดเป็นภาษาลาวสอเสือสระอะหอหีบลอลิงสระอาดอเด็กถ้าคนสลาดละวะ กั้นน้ำไว้มันก็จะไหลขึ้นที่สูง เขียนไว้อย่างดี เมื่อใดพรหมวิหารของเรายังไม่ครบสี่ เมื่อนั้นเราก็ยังเป็นทุกข์อยู่เพราะวางมันลงไม่ได้ พับหนังสือที่เขียนไว้แล้วท่านก็นอน นอนโกนถาดถาดสบายหกวันกับหกคืนครึ่งน้ำหยดเดียวไม่ถามกิน เขาก็บ่กินเจ็บบ่หันปวดบ่เหนียงเสย นี่เราบอกไว้เลยว่ามันสิห่วงไปคือหมากไหม เวลาจะสิ้นใจ วันที่หก คืนวันที่หกนี่หลวงปู่ลืมตา ตั้งแต่ตีสองที่ลูกหลานตื่นขึ้นมานั่งสมาธิหลวงปู่ก็ลืมตาแล้ว นานๆก็กระพริบตาลูกหลานไปหากระพริบตา ทั้งวันเลยลืมตาเย็นมาจึงหลับ ห้าทุ่ม ห้าสิบสองนาทีทำหูงิกขึ้นบาทเดียว บัดลมหายใจ ไม่ได้ลำบาก ฝนก็ตกอ้าลงมา นั่นคือคนฝึกจิตนี่ตายมันก็ตายแสบๆตายคักๆบ่ได้ทุกข์ได้ยากนำยัง ฝึกไปตั้งแต่ลมหายใจนี่แหละ เวลาท่านทั้งหลายนอนคืนนี้ หลังจากฟังเทศน์ทำวัดสวดมนต์แล้วไปนอน อย่าสุนอนถิ่มซื่อๆนอนดูลมหายใจมันเข้ามันออกหายใจเป็นอยู่ตัวนอนก็ได้ บ่แม่นสิถามมานั่งค้ำแอวซะก่อนยังสิหายใจ นอนเอามือไว้ดีๆแล้วก็ดูมันเข้าดูมันออก จนมันหลับ จะมี ครั้งหนึ่งท่านจะเห็นอาการหลับ หลุด ออกจากตื่นเข้าไปสู่หลับเหมือนน้ำกับบกที่มันติดกันอยู่ มันใกล้กันเหมือนเหมือนริมน้ำกับริมบกนั่นแหละ ถ้าท่านเห็นอาการ ตื่นตื่นแล้วมันขาดลิบเข้าไปหาหลับ เวลานั้นท่านจะ ปลาบปลื้มใจ และจะเชื่อครูบาอาจารย์อีกด้วยโอ้มันมีอยู่ดีเนี่ยเห็นนี่ แล้วจะรู้จักต่อไปว่าบัดตายกูก็สิเป็นจังซี่ล่ะบ่พิษนี่คักๆมึงโลดบ้านนี้บ่ได้ย่านตายเพราะหน่อย สินอนบังเจ้าของตายคักคักเหมือนดูคนอื่นตาย ตรงเนี้ยฝึกมัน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 จะได้กำไร ตรงที่จะตายนี่บางทีชาร์จเลยพาร์ททีเดียวเลยจากกัลยาณปุถุชนสู่โสตปริยังคะนี่โดดทีเดียวนู่นเลยอาถึงอนาคามี เป็นอุปาติกะไปหมดอาสวะไขยที่ สุทธาวาสอวิหาอัตปาสุทัสสีสุทัสสาอากนิฐา อานิสงส์แห่งอานาปานสตินี้ท่านจึงบอกว่ามีเจ็ดประการ หนึ่งจะบรรลุ สัมผัส อรหัตผลในชาตินี้ สองถ้าชาตินี้เป็นไปไม่ได้จะ บรรลุอรหัตผลเมื่อจวนจะสิ้นใจ หรือสิ้นไปพร้อมกันกับตายนั่น ชีวิตสมสีสี นี่ไปสองแล้วอีกห้าอัน ถ้าเป็นไปไม่ได้จะ เข้าถึงอนาคามีห้าอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อจะไปเกิดในสุทธาวาสห้าและจะดับที่นั่น นี่ทำให้ดีนะอานาปานสติ